และคุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกว่าวาระแห่งชาติอีกหนึ่งวาระเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ถือว่าเป็นวาระสำคัญในการดูแลพี่น้องประชาชน แต่ว่าสำหรับพี่น้องประชาชนค่ะ จะทำอย่างไรนะคะ ให้รู้ว่าวันนี้อากาศเป็นอย่างไรวันนี้มีแอป แอร์ โฟร์ Thai ค่ะ ซึ่งสามารถเช็คค่าฝุ่นนะคะ ให้กับคุณผู้ชมได้ทั่วไทยแบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่จะมีให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมนะคะ ผ่านคลิปนี้ และเดี๋ยวเราจะไปต่อด้วยการพูดคุยค่ะ อย่างที่บอกว่าในสัปดาห์หน้านะคะ พื้นที่จังหวัดยะลาของเราค่ะ จะร่วมเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะคะ ร่วมต้อนรับค่ะ คณะเหล่ากาชาดจาก เจ็ด จังหวัดภาคใต้มาร่วมชุมนุมกาชาดภาค สิบสอง ในพื้นที่จังหวัดยะลา ส่วนจะเป็นอย่างไรไปดูแอป แอร์ โฟร์ Thai กันก่อน แล้วก็หลังจากนั้นไปพูดคุยกับท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดยะลากันค่ะ
อยากออกไปทำกิจกรรมนอกบ้าน แต่ก็กังวลเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ใช่ไหม เช็คค่าฝุ่นและคุณภาพอากาศรอบตัวได้ง่ายๆ ด้วยแอปพลิเคชัน Air for Thai ของกรมควบคุมมลพิษ Air for Thai เป็นแอปพลิเคชันรายงานดัชนีคุณภาพอากาศของประเทศไทย หรือ เอ คิว ไอ ซึ่งเราสามารถเลือกดูคุณภาพอากาศได้ทั้งแบบโดยรวม หรือดูเฉพาะสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ได้ ซึ่งในรายงานคุณภาพอากาศโดยรวม จะแสดงความหมายและค่าความเข้มข้นของสารมลพิษทางอากาศไว้ด้วย มีการรายงานข้อมูลทั้งแบบรายชั่วโมง และข้อมูลรายวัน หรือค่าเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งการแสดงผลจะมีทั้งแบบตัวเลขและแบบกราฟ โดยกราฟแท่งจะหมายถึงค่ารายชั่วโมงนั้นๆ ส่วนกราฟเส้นจะหมายถึงค่าเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงย้อนหลัง พร้อมแผนที่แสดงคุณภาพอากาศโดยรวม และค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทั่วประเทศไทย โดยสามารถเลือกดูบนแผนที่ หรือพิมพ์ค้นหาบนหน้าจอ และยังเลือกดูข้อมูลฝุ่นในระดับแขวงหรือเขตอำเภอ ในรูปแบบตัวเลือกรายการตามภูมิภาคได้อีกด้วย โดยค่าดัชนีคุณภาพอากาศจะแบ่งเป็น ห้า ระดับ และใช้สีเป็นสัญลักษณ์ได้แก่ ฟ้า เขียว เหลือง ส้ม และแดง ซึ่งในแต่ละระดับจะแสดงตัวเลขช่วงค่า เอ คิว ไอ และข้อแนะนำที่ควรปฏิบัติทางสุขภาพ ซึ่งจะแตกต่างกันไปตามช่วงความเข้มข้นของสารมลพิษ โดยค่า เอ คิว ไอ หนึ่งร้อย จะเทียบเท่ามาตรฐานคุณภาพอากาศในบรรยากาศ หากเป็นช่วงที่สถานการณ์วิกฤต ฝุ่นละอองขนาดเล็กรุนแรงเกินมาตรฐาน ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า และค่า เอ คิว ไอ จะแสดงเป็นสีส้มหรือสีแดง เราทุกคนควรเฝ้าระวัง โดยเฉพาะผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยง ควรงดกิจกรรมกลางแจ้ง และใส่หน้ากากป้องกันฝุ่นที่ได้มาตรฐาน หรือหากมีอาการทางสุขภาพ ควรปรึกษาแพทย์ทันที ข้อมูลที่แสดงในแอป Air for Thai นอกจากจะเป็นค่าดัชนีคุณภาพอากาศแล้ว ยังแสดงค่าความเข้มข้นของสารมลพิษ ที่ได้จากสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศอัตโนมัติของกรมควบคุมมลพิษ ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศ โดยข้อมูลจะอัปเดตทุกชั่วโมง พร้อมการพยากรณ์ค่าฝุ่นละอองได้ล่วงหน้า เจ็ด วัน ในช่วงสถานการณ์ฝุ่นละอองวิกฤต แอปพลิเคชัน Air for Thai จึงเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่จะทำให้เราทราบว่าพื้นที่ที่เราอยู่หรือกำลังจะไปนั้นมีค่า เอ คิว ไอ หรือค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เท่าไหร่ และค่าที่วัดได้นั้นอยู่ในระดับไหน เพื่อที่เราจะได้เตรียมตัวป้องกัน และวางแผนรับมือกับฝุ่นควันก่อนเดินทางออกจากบ้าน เพราะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังไม่ได้หายไปไหน เราจึงจำเป็นต้องเช็คค่าฝุ่นก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง แอปพลิเคชัน Air for Thai ดาวน์โหลดฟรีได้ทั้งระบบ iOS และ Android
วันนี้อากาศดีไปเที่ยวกันไหม
เช็คค่าฝุ่นดูคุณภาพอากาศก่อนออกด้วยแอปพลิเคชัน Air for Thai รู้ทัน วางแผนได้ปลอดภัยกว่า